รู้ว่าเธอรักแต่ไม่รู้ว่าสักพักหนึ่งเธอจะต้องไป เธอบอกว่ารักแต่ความรักอย่างที่รู้อยู่ว่ามันไม่ง่าย พูดบอกให้ลบอย่ามาพบบอกให้ฉันจบลืมเรื่องนี้ไป ช่วยห่างเธอไว้หยุดได้ไหมปล่อยเธอไปออกจากชีวิตเธอรู้ดีแต่ทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ให้มองคล้ายว่าเธอเป็นแค่คนอื่น รู้ดีแต่ทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้ไม่ได้ต้องการหรืออยากจะรื้อฟื้น เพราะทุกครั้งเธอผ่านมาฉันมองผ่านไปเหมือนวันเวลาย้อนคืนกลับมาห้ามใจไม่ไหวต้องทำอย่างไรหัวใจดังต้องมนต์สะกดและทุกครั้งยังแอบหวังฉะนั้นมองกลับหลังคิดดูอีกครั้งชื่นใจอีกคนเพราะเธออาจลืมชื่อใครบางคนลืมชื่อใครบางคนที่เธอคงทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ให้มองคล้ายว่าเธอเป็นคนอื่น รู้ตัวแต่ทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ไม่ได้ต้องการหรืออยากจะรื้อฟื้น บทจะทิ้ง เธอก็ไป ไม่เหลือใดๆให้คนอย่างฉันหมดชีวิต ถึงหัวใจ จะทำอย่างไรต่อจากนี้ รู้ดีแต่ทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ให้มองคล้ายว่าเธอเป็นแค่คนอื่น ฉันคงจะทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้ไม่ได้ต้องกา หรืออยากจะรื้อฟื้น เพราะทุกครั้งเธอผ่านมาฉันมองผ่านไปเหมือนวันเวลาย้อนคืนกลับมาห้ามใจไม่ไหวต้องทำอย่างไรหัวใจดังต้องมนต์สะกดและทุกครั้งยังแอบหวังเธอนั้นมองกลับหลังคิดดูอีกครั้งเชิงใจอีกคนเพราะเธออาจลืมชื่อใครหนึ่งคนลืมชื่อคนบางคนที่เขาคงทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ให้มองคล้ายว่าเธอเป็นคนอื่น ฉันคงจะทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ไม่ได้ต้องการหรืออยากจะรื้อฟื้น โอ้ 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 เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าเพลงทำไม่ได้ครับพอดีเพิ่งแต่งเสร็จพอดีช่วงนี้เขาฮิตเพลงแบบโลไฟกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบกับเด็กเขาชอบร้องเพลงแรปๆกันอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากแก่ก็เลยลองทำเพลงอย่างนี้ดูบ้างครับประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ก็เริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กๆเลยครับช่วงมสองครับก็เริ่มเล่นพ่อแม่สนับสนุนก็มีประกวดบ้างมีโอกาสที่ดีได้มาถ่ายรายการหนึ่งที่กรุงเทพนะครับก็มาจากบ้านนอกหลังจากนั้นก็มีคนเห็นรายการนั้นด้วยแล้วก็เห็นผมถ่ายคลิปกีตาร์ลงเรื่อยๆครับ ก็เลยมีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาชวนไปเล่นดนตรีด้วยนะครับเขาชื่อว่าพากุ้งวรชาตินะครับก็ไปอยู่มาเจนต้ามา สัญญาหนึ่งครับห้าหกปีครับ สนุกมากครับก็ผมอยู่กับเขาแล้วผมรู้สึกได้รับพลังงานดีๆมาครับ รู้สึกว่าเป็นพี่ชายที่ดีมากครับโอเคครับกลับมาที่ตัวเพลงนี้นะครับก็แนวคิดเพลงนี้นะครับก็มาเริ่มจากคอร์ดสี่คอร์ดอย่างนี้นะครับลองฟังดูครับ
เนื้อกับคอร์ดไหนมาก่อนกัน
แค่นี้เลยครับคอร์ดมาก่อนครับคอร์ดมาก่อนผมผมจะเป็นคนแต่งเพลงแบบดนตรีมาก่อนเลยสิ่งที่ยากสำหรับผมคือผมเขียนเนื้อไม่ค่อยเก่งครับผมจะต้องดนตรีมาก่อนเลยแต่บางครั้งมันก็มาพร้อมกันนะครับแต่เนี่ยพอดนตรีมาปุ๊บ คอนเซ็ปต์มันทำไม่ได้มาคำแรกเลย คืออ่าเหมือนกับคนหนึ่งพยายาม ออกจากชีวิตคนหนึ่งคนหนึ่งลืมทุกอย่างแต่คนหนึ่งบอกว่าเขาทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เศร้ามาก แต่ผมเป็นคนที่เล่าเรื่องเศร้าแล้วคนอินยากเพราะผมเป็นคนตลกครับ คอร์ดมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ออกออกแบบสดใสสว่าง แต่เนื้อหาจะ dark ครับ ประกอบกับ sound ที่มันเป็น ambient sound พวก lo-fi ที่เขาฮิตกัน แล้วก็เสียง drum machine อะไรอย่างเงี้ยครับ อุปกรณ์เป็นสิ่งที่ มันถ่ายทอด จินตนาการของนักดนตรีครับ เราเราเป็นผู้วาดรูปนะผมมองอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนผมชอบวาดรูปมาก อุปกรณ์ก็คือพู่กัน สิ่งที่เราจะแต่งเติมก็คือสีสัน พวกเนี้ย มันเป็นพู่กัน แล้วก็เป็นสีที่ผมเลือกใช้กับเพลง อย่างคุณรู้จักบ๊อบดีแลนอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ต้องการอะไรเลย แค่กีตาร์ ฮาร์โมนิก้า เสียงร้องของเขา เขาก็สื่อสารได้แล้ว ซึ่ง ไม่มีผิดไม่มีถูก ใช้เยอะ อาจจะได้น้อยใช้น้อยอาจจะได้เยอะ ผมว่ามันเป็นเรื่องการสื่อสารครับ แต่ที่เห็นนี่ก็คือผมเล่นคนเดียวแล้วเหงาครับ ก็เลยต้อง มีพวกนี้ประกอบกันเป็นเพลงนี้ครับ ซึ่งเพิ่งประกอบเสร็จประมาณสองชั่วโมงที่แล้วครับ <laughs> เราทำเสร็จแล้วก็อัดกันเลยครับ
เพราะทุกครั้งเธอผ่านมาฉันมองผ่านไปเหมือนวันเวลา
ผมมองว่าดนตรีมันเนี้ยบเท่าที่เนี้ยบได้ยิ่งดีเลยครับ แต่มนุษย์จริงๆอ่ะ มันไม่เนี้ยบครับ ถ้าคุณอยากดูเนี้ยบๆอ่ะผมว่ามีให้ดูเพียบละ แต่ถ้าคุณอยากดูความเป็นธรรมชาติอ่ะมีหลุดมีแก๊ก ตะกี้เล่นไปประมาณ สี่ห้า เทคนะครับ เราเอาเทคที่ดีที่สุดครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่มันดีที่สุดแล้วสำหรับวันนี้ เพราะมันคือดนตรีสดครับ มันคือความจริงครับ <laughs> ฉะนั้นผมเล่นผิดขอโทษด้วยครับ
อย่างไร
โอเคครับผมขอบคุณมาก
ต่อจากนี้
ขอบคุณครับ
รู้ดีแต่ทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ให้มองคล้ายว่าเธอเป็นคนอื่น